ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณนะคะ วันนี้ ที่คุณได้มาพบมาเจอคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดเป็น Random นะคะ เป็น guideline ให้คุณ อ่า ขอดูพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้หน่อยนะคะ ทำไมคุณถึงถูกดึงดูดมาให้ได้รับ message นะคะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยนะคะ ความรับผิดชอบก็เยอะ อืม ทำงานหนักนะคะ ความรับผิดชอบเยอะ แล้วก็ภาระเยอะนะคะ วางทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เลย เอาละค่ะ กำลังจะมีข่าวดี มีเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ ถามว่าเร็วไหมเร็วอยู่นะคะ กำลังจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างเข้ามา ไม่นานค่ะ ไม่นาน เรื่องเงินค่ะ เลิศมาก อย่างเช่น กำลังจะมีโชคทางด้านการเงิน แล้วก็จะมีโชคดีในเรื่องของ การเซ็นสัญญา การต่อรองต่างๆนานานะคะ หรือว่าได้เงินคืนนะคะ ก็ได้ หรือว่าได้รับความยุติธรรมกลับคืน หรือว่ามันเป็นอะไรที่ เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรา เหมือนเหมือน มันถูกกลับมาแก้ไขให้มันดีกับตัวเราเองน่ะนะคะ อืม อาจจะเป็นการปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือนนะคะ ปรับสัญญาอะไรต่างๆ แต่มันเป็น good news นะคะ ยินดีด้วย ผู้ที่มาเจอกองนี้ยินดีด้วย บางคนก็กำลังที่จะแบบ ได้งานนะคะ บางคนก็มีมีเกณฑ์เซอร์ไพรส์ได้โชคลาภแล้วก็มีข่าวดีนะได้รับความยุติธรรมได้รับความช่วยเหลือเนาะ อุ้ยเลิศจังเลย ขอสาม message ให้คุณนะคะ ข้อความตั้งจิตอธิษฐานมานะคะ เปิดให้สามใบ Recovery ขึ้นมา ใบแรก มันเป็นเหมือนการฟื้นฟูนะคะ ฟื้นฟู energy ของตัวเอง หรือว่า ฟื้นฟู ฟื้นฟู <laughs> ฟื้นฟูนะคะ สิ่งต่างๆนานานะคะ ที่มันแบบ เคยทรุดไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณกลับมาแบบฟื้นฟูมันอีกครั้งกับสถานสถานการณ์หรือว่าชีวิตของคุณนะคะ เออ เป็นช่วงที่คุณต้องแบบ ให้ให้ความแบบ รับผิดชอบ take take action เออ ว่างั้นเถอะ take action กับสิ่งสิ่งนี้ ใช่นะคะคำตอบคือ positive นะคะ yes ถ้าคุณจะถามว่ามันสำเร็จไหมนะคะ การที่คุณกำลังจะทำสิ่งนี้ มันสำเร็จค่ะ เป้าหมายของคุณหรืออะไรก็ตาม wait นะคะ ทุกอย่างมีเวลานะคะ สิ่งที่คุณแบบอธิษฐานอยู่ในใจนะคะ ต้องรออีกนิดนึงนะคะ ถามว่าจะได้ไหมได้ แต่ต้องรออีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นใช้ช่วงเวลานี้ในการทำสมาธินะคะ ก็จะดีมากๆ แล้วก็ฟื้นฟู energy หรือว่าแก้ไขปัญหาส่วนตัวของตัวเองนะคะ ถือว่าเป็น timing ที่ดี นี่ก็เป็น message ดีๆนะคะ จากนางฟ้าถึงคุณนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันสิ่งดีๆกับตัวเองที่กำลังเกิดขึ้นด้วยนะคะ love ๆค่ะ